สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนักตกปลาพาแซบวันนี้นักตกปลานำเสนอเมนู ต้มหอยหอมปะทะส้มตำแซ่บๆครับผม หอยหอมหอยภูเขาครับ กินรอบสองนะครับผม ผักมีมะเขือผักแพรวนิดหน่อย นี่เข่าท้องท้องครับผมเย่ แซ่บท้องเพราะผมตำส้มตำแบบเผ็ด หอยภูเขาไซส์เล็ก เดี๋ยวทีแรกผมกินมันเป็นไส้ไงครับผมนี่ จากเรื่องถุงขยะ อันนี้เป็นไส้น้อย ครับผม ม้วนออกดีๆกินได้เบิดครับ เดี๋ยวก่อนนี่ผม กินรุ่นใหญ่ เพิ่นว่าหอยหอมเพิ่นว่าซื้อเพิ่น หัวเขาสิบ่เหนียวครับผมกรุบกรอบดี บางคนผมเห็นเพิ่นเอาไปแกงใส่หน่อไม้แล้วสิลองเฮ็ดนำ ฝนตกตั้งแต่ สี่ห้าโมงมาทันหยุดอยู่ครับ มันอ้วนครับ แต่น้อยๆก็สมสิจิ้มยาก มันคือใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่มันหัวใหญ่จิ้มง่าย หน่อยๆรู้สึกว่าสิสู้ตัวใหญ่บ่ได้ครับผม ตัวใหญ่กินก็ง่าย หมูอ้วนๆ นี่ผมมาทดลองกินเบิ่ง ไปซ้ำมาก่อน ยากเลยต้มก็สุก สุกอยู่นะ สรุปแล้วไม่น้อย สู้ไม่ใหญ่ก็ได้ครับผมไม่ใหญ่เด็ดเด็ดกว่า ไม่ใหญ่หัวใหญ่